โยวัดสวัสดีครับทุกคน วันนี้ทีมสอง versus Ice กับ Fire มาแล้วนะครับโปรโบโปรทุกคน เป็นไงบ้างทุกคน สบายดีกันไหมตอนนี้ที่ แอล เอ คือแบบว่า หนาวมาก เย็นเจ็บเจ็บเลยภายนอก โอเค FC versus ทีมสองนะครับทุกคน วันนี้มาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวผู้เล่นอันไหนมาใหม่บ้าง แล้วก็มี Objective หรือว่า เอส บี ซี อันไหนที่น่าสนใจบ้างมาเราเราไปดูเลยครับทุกคน มีทางด้านของเจเรมี่โบกานะครับทุกคน Storyline นะ มี XP แจก พัน XP นะครับผมเจเรมี่โบกานะครับผมตำแหน่งปีกซ้ายจากนีสนะ แล้วก็มี outside foot shot ด้วย โอเค เอ่อ quest มีอะไรบ้าง มีให้ยิง หก ประตูโดยนักเตะลีกเอิงนะครับ มียิง สาม ประตูโดยการใช้ปั่นนะ แล้วก็มีแอสซิสต์สี่ลูกโดยผู้เล่นที่มีค่าพลังอย่างน้อย แปดสิบ นะครับ ไม่ใช่สิ ผู้เล่นที่มีค่าความเร็วอย่างน้อย แปดสิบ แล้วก็ชนะ ห้า แมตช์นะครับ โดยมีผู้เล่นลีกเอิงอย่างน้อย สาม คนใน สิบเอ็ด ตัวจริง อ่ะ อันนี้ก็ง่ายๆ ไปลองทำกันได้นะครับผมได้แพ็คมาเปิดชิวๆแก้เบื่อช่วงนี้นะครับ แล้วก็มี Versus Daily Play นะ เหมือนเดิมนะครับทุกคน แล้วก็มี Versus Daily Play Completionist นะครับทุกคนให้เวลาทั้งหมด สี่ วัน แต่ว่าให้ทำสาม quest นะ ก็สามารถขาดลามาสายได้ หนึ่ง วันนะครับผม ซึ่งพอมันมีมาแค่ สี่ วันแบบนี้นะหมายความว่าการ์ด promo ใหม่ทีม สอง จะอยู่กับเราแค่ถึงวันจันทร์หรือเปล่า หรือใช่ไหม ก็คืออยู่กับเราอีกแค่ สี่ วันอะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ใครมีความรู้ยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยแสดงว่ามันจะเป็นการ์ดที่แบบ rare มากเลยใช่ไหมเพราะมันอยู่กับเราแค่ไม่กี่วัน จับ สาม ใบนะ ทุกคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้เวลาทำเนี่ย ตอนผมอัดคลิปเนี่ยเหลือเวลาแค่หนึ่ง day สิบ hour ก็คือจะหมดในช่วงวันเสาร์เปล่าวะ ผมคำนวณเวลาไทยไม่ถูกนะ คือเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันน่ะ ฉะนั้นแล้วก็ใครจะคำนวณจะทำก็เล็งดีๆนะครับทุกคน ซึ่งรอบนี้ผมคงไม่ได้ทำเพราะว่าผมคงต้องไปเอาจริงในส่วนของโปรเจกต์กุลิตก่อนนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมขอมาดูกาบี้ตัว Fire ก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคน ตัวนี้มาใน skill move ห้า weak foot สี่ นะ work rate high high กองกลางจอมพลังจอมขยันนะ แล้วก็ตัวนี้ตัว Fire เนี่ยมี ball control มาถึง สี่ จาก ห้า อย่างเลยนะ แถมยังมี trickster แล้วก็ดูดบอลทองด้วยนะครับทุกคน ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ ball control นะครับ ตัวนี้จะเด่นเรื่อง ball control แล้วก็ขอดูค่าพลังหน่อย ค่าพลังเนี่ย dribbling ถือว่าเฉิดฉายเลยนะเลยนะครับผมทุกคน dribbling ถือว่าเฉิดฉายเลยสำหรับเจ้าหนูกาบี้ตัวนี้นะ เอ่อมาดูตัวไอซ์โคกันบ้างครับ ตัวไอซ์โคเนี่ยไอซ์โคเนี่ยเหมือนจะเพิ่มเป็นตัว defense ขึ้นมานะ แล้วก็เป็น skill move สี่ weak foot ห้า สลับกับอันเมื่อกี้ work rate เท่ากันนะ แล้วก็มี play style เป็น ping pass นะครับผม แล้วก็ติกกี้ตะก้าโยนบอล เอ่อ ถ้าให้ดูจากค่าพลังแล้วก็ play style ผมรู้สึกว่าตัวไอซ์โคเนี่ย ตัวสีฟ้าเหมือนจะดูเป็นประโยชน์มากกว่าตัวสีแดงนะ ตัวสีแดงมันดู มันดูหวือหวา แต่ว่าตัวนี้มันดู balance มันดูแบบ มันดูโอเคอ่ะ มันดูน่าใช้กว่านะครับผม ถ้าเกิดให้ สองตัวนี้ถ้าเกิดให้ผมต้องทำนะ ผมเลือกตัวฟ้าดีกว่าฮูโกยอริสนะครับผม อีกคนนึงฮูโกยอริส เออจากที่ผมเคยประสบพบเจอเนี่ย ยอริสตัวทองในภาคนี้ก็ยังถือว่าเหนียวใช้ได้นะ แต่ว่าตัวอัปเกรดตัวนี้พลัง เก้าสิบเอ็ด ไม่รู้ว่าจะเหนียวขนาดไหนนะครับผม ก็ใครที่เป็นแฟนสเปอร์ หรือว่าอยากหาผู้รักษาประตูใช้ก็ไปลองหยิบจับกันได้ โอเค ทั้งหมดของอัปเดตวันนี้ก็จะจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอไปดู player ที่เข้ามาใหม่หน่อยแล้วกันว่ามีใครบ้างที่น่าสนใจนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเข้ามาดูคอนเซปต์ตัว Flyer ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ตัว Flyer ที่มาใหม่รู้สึกจะเป็นนี่ปะโรดี้ปะโรดี้พลัง power shot นะครับผม medium high skill move สี่ weak foot สี่ ตัวนี้พลังความเร็ว pace นี่ขึ้นมา แปดสิบสาม แล้วนะสำหรับโรดี้แล้วก็โอ้โห playstyle defense ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับโรดี้ playstyle defense ถือว่าไม่เลวเลย ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ได้แหละนะครับผมเหมาะกับยืนกลางหลุมใน สี่ สาม สอง หนึ่ง นะโรดี้ตัวนี้ ถือว่าไม่เลวเลยถือว่าแฟนซิตี้ได้ฟินแล้ว แล้วก็มาอีกคนครับผมมาคัสแรชฟอร์ดยังไง อัพ skill move หรือยังจ๊ะไม่ใช่สิ อัพ weak foot หรือยัง ยังไม่อัพนะ ยัง weak foot สามมาเลยนะครับสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดตัวนี้เอามาเป็น เก้าสิบ แล้วนะ แล้วก็ playstyle ตัวนี้ก็มี Trivela จรวด แล้วก็ที่หนึ่งก็มีคอนเอ่อ control sprint ใช่ไหม แล้วก็เป็น Rapid Plus นะครับทุกคนเร็วจีมณีจ๋านะสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดตัวนี้ เดือดแน่นอนแล้วก็มัมมี่เลนาร์ดตัวนี้ความเร็วแค่ เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าอัพมาจากตัวทองเขาแล้วแหละ แต่ว่าถามว่ามันใช้การได้ยังก็ต้องตอบว่าอาจจะช้าไปสักนิดนึงนะครับสำหรับมัมมี่เลนาร์ดแล้วก็มีอเล็กซิสซานเชสมาใน playstyle Flair นะครับผมทุกคนอเล็กซิสซานเชส overall แปดสิบแปด นะครับผม ตัวนี้ก็โอ้ย skill move ห้า weak foot สี่ work rate high high ซะด้วยอ๋อกองหน้าจอมขยัน แล้วก็มีอันโตนิโอรูดิเกอร์ครับ กับ playstyle Aerial Plus นะครับทุกคนผมว่าตัวเนี้ย มีอกมีทรงว่าจะแบบว่าคู่คี่กับ วี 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 ดี ได้แล้วตัวตัวนี้เหมือนจะแบบว่าสามารถมาเขย่าบัลลังก์ของทาง วี วี ดี ได้แล้วนะครับทุกคนอันโตนิโอรูดิเกอร์ตัวนี้ตัว Flyer แล้วก็มีฟิคาโยโทโมรีนะฟิคาโยโทโมรีนะครับผม ค่าพลัง แปดสิบแปด มาในสไตล์ Block Plus นะครับทุกคนจาก เอ ซี มิลาน โอ้โห เฮ้ย ถ้าเกิดดูจากโดยรวมผมว่าตัวน่าใช้ใช้ได้เนี่ย ผมว่าทีมสองเหมือนจะค่อนข้างจะเข้าท่าเหมือนกันนะ เหมือนแบบตัวมันน่าใช้กว่าทีมหนึ่งอ่ะ มันดูแบบอาจจะไม่เด่นไม่โหดมากกว่าทีมหนึ่ง แต่ว่ามองผ่านๆอ่ะมันดูแบบเหมือนน่าใช้การได้เหมือนกันนะ แล้วก็มีทางเอ่อลอเรนซ์นะครับผมจากเชลซีหญิง แล้วก็มีชูอัลเฟลิกซ์นะครับผมในตำแหน่งปีกซ้ายใน playstyle ดูดบอลทอง skill move ห้า weak foot สี่เนี่ยพวกนี้ผมว่ามันใช้ได้หมดเลยนะ มันเปิดมาเนี่ยคือแบบมันโอเคนะชูอัลเฟลิกซ์มี outside foot ด้วยนะครับผมถนัดเท้าขวายืนปีกซ้าย โอ้โห แล้วมันยืนปีกขวาได้ปะไม่ได้ มันยืนได้แต่ปีกซ้ายอย่างเดียว โอเค ที่เหลือๆก็มีเอ่ออุปาเมกาโน่ใช่ไหมริชาริซอน ถ้าเกิดผมข้ามตัวไหนไปขออภัยนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวไหนมันมาบ้าง มีกักโปของลิเวอร์พูลนะครับผม แล้วก็คิงลี่โกมองไม่มีวันเหนื่อยใช่ไหม เล่นได้ยันวิงแบ็กซ้ายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวดูมาคัสดิอ๋อแรชฟอร์ดยังได้ปีกซ้ายปีกขวา โอเคแรชฟอร์ดได้ปีกซ้ายปีกขวาลูดิเกอร์เซนเตอร์แบ็กอย่างเดียว โทโมลี่อะเซนเตอร์แบ็กอย่างเดียว โอเค เออถ้าให้รีวิวโดยรวมผมว่าตัวที่มันแบบ ใช้การได้อะผมว่าทีมสองดูดีกว่าทีมหนึ่งจริงๆ ทีมหนึ่งมันเหมือนแบบมีแค่ซอนกับลามอสเนมาร์แล้วปะเนมาร์เองแต่ผมว่าเนี่ย ถ้าคุณได้ลาสฟอร์ดโรดี้ลูดิเกอร์โทโมลี่หรือเฟลิกอะผมว่ามันใช้ได้แล้วนะ มันถือว่าแบบน่าจะพัฒนาทีมของใครหลายๆคนได้เลยนะไอซ์โคที่มาใหม่กันบ้างดีกว่าไอซ์โคโรดี้ตำแหน่ง ซี เอ็ม ก็ไม่ต่างอะไรกันที่แล้วนะโรดี้ซึ่งอันเนี้ยมาในตำแหน่งเออมาใน playstyle Press Proven นะครับทุกคนสำหรับโรดี้ตัวนี้เร็วกว่าตัวที่แล้วด้วย เร็วกว่านะคล่องตัวกว่า playstyle ก็คล้ายๆกันนะครับผม ผมว่าอันเนี้ยดีกว่า Fire ละสำหรับการเป็นแบบกองกลางตัว control บอลนะ ผมว่าโรดี้ตัวเนี้ยดูโอเค ดูดีกว่าตัวที่แล้วนะครับผม แล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดในตำแหน่ง outside ใน playstyle outside foot นะตำแหน่งกองหน้านะสำหรับแรชฟอร์ดตัวนี้ โอ้โห ขอดูค่าพลังการยิงหน่อย ค่าพลังการยิงก็โอ้โหเก้าสิบบวกทุกอันน่ะ ยกเว้นยิงไกลกับ volley นะครับผม shot power เก้าสิบเก้า แต่ว่า weak foot ก็ยัง สามเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ โอ้โห แต่ผมว่าเอาจริงมันก็โหดใช้ได้นะแรชฟอร์ดนี่มันเร็วอยู่แล้ว แล้วก็มีแอนิเมชันการยิงที่มันเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดโอเค เอ่อโรดิเกอร์ใน playstyle intercept ใช่ไหม intercept plus ในตำแหน่งกองกลางตัวรับ work rate high high อันนี้มาเป็นเหมือนกับว่ากองกลาง box to box เลยครับสำหรับอันโตนิโอโรดิเกอร์เวอร์ชันนี้ อืม เหมือนว่าตัวนี้ก็ถ้ามีตัวสลับมาเล่นเป็น ซี บี อ่ะ ผมว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่ไปกว่าตัว Fire นะเผลอๆจะดีกว่าแต่เพราะเร็วจีเลยนะครับ โอเค แล้วก็คิงลี่สโกมองมากับพิงพาสนะ แล้วก็คุณแม่เลนานะครับผมแอเรียลนะจ๊ะ ในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม อืมอเล็กซิสซานเชสกลางรุกนะครับผมกับ playstyle ติกี้ตาก้า เนี่ยก็น่าใช้ใช้ได้หมดเลยนะลอเรนซ์จ็อกกิ้ง โอ้โห dynamic โคตรเท่ เชียร์ตัวนี้เอาเรื่องว่ะ ตัวนี้เป็นแบ็คบุกได้เอาเรื่องว่ะ มีจรวดด้วย มีวิ่งไม่มีวันหมดด้วย เฮ้ย น่าใช้หมดเลยเนี่ย แล้วก็มีเชียร์เฟลิกนะครับผม outside foot นะตำแหน่งกองหน้านะครับผม โอเค แล้วก็มีเอ่อ เล่นท่ายากจากริชาริซอน แล้วก็นี่ โทโมลี่ defense เก้าสิบ ครับ ความเร็ว แปดสิบแปด แต่ยืนตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ได้ โอ้โห ถ้าคุณมีตัวมาสลับนี่ ถือว่าได้เลยอ่ะ กุลิตต้องมาละ กุลิตต้องรีบมาละนะครับผม หืม น่าใช้นะ ผมว่าลูดิเกอร์กับโทโมลี่นี่น่าใช้แล้วก็กักโป ความเร็วจรวด เอ่อ โดยรวมน่าจะประมาณนี้สำหรับตัวใหม่นะ ถ้าเกิดผมให้ผมรีวิวเลย ผมว่าทีมสองอ่ะดู จะเป็นประโยชน์กับทีม ทีมโดยทั่วไปมากกว่าทีม versus ทีมหนึ่งนะ เอาจริงๆแล้วมันดูตัวผู้เล่นมันดูแบบโอเค มันดู usable กว่าทีมแรกอะทีมแรกมันดูแบบ เก่งโดดเลยแบบโดดไปเลยเนมาซอนดู top top ไปเลยแต่ว่าอันนี้มันดูแบบเกาะๆกันอยู่อะผมว่ามันโอเคเลยเปิดใครได้ใครมาก็แบบ ดีใจอะนะสำหรับทีมสองแต่ดูทรงจะอยู่กับเราไม่นานจะเป็นการ์ดที่ rare มากในเกมนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอไปรับรางวัล Rival เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คปิดท้ายคลิปกันดีกว่าครับทุกคน let's go มาเปิดรางวัลของวันนี้ครับทุกคนส่งท้ายคลิปนะครับผม เจ็ดสิบห้า Player Pick จากเมื่อวานดองเค็มมาแล้วนะครับทุกคน let's go โอ้โห ได้เป็น แปดสิบสามคริสเตนเซนกับอันแลนะครับผม ยังไงฮะ โอ้ my god แปดสิบเอ็ด ชุกคูเวเซ่นะจ๊ะ อันต่อมาครับผมขอเปิดเป็นรางวัล Prime Gold Player Pack แล้วกัน let's go มาไม่ promo ยังไม่มานะ เป็นการ์ดทองธรรมดาแล้วบราซิลครับ ซี เอฟ อย่างนี้เฟอร์มิโน โอ้ทำไมไม่มา week ที่แล้วครับ มาทำไม week นี้ มันรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าแหมออก promo ปุ๊บออกมาให้เห็นหน้าเห็นตาเลยครับเลยอันต่อไปครับผมแพ็คเดิมฮะ Prime Gold Player Pack ยังไม่มีอะไรดีๆมาสเปนครับ ซี เอ็ม แบบนี้ แล้ว โอ้โหเตียโกอาคันทาร่าจากลิเวอร์พูลครับผม เตียโก โอเคฮะ อันนี้ผมมี rare mega pack นะ จัดไป ออ rare เฮ้ย โอ้โห ออสเตรีย จี เค ซินเบอร์เกอร์ แปดสิบห้า โอเคครับ ได้ซินเบอร์เกอร์ แปดสิบห้า มานะซิงเกิลเบอร์เกอร์ ไม่เลวไม่เลว W fodder อยู่นิดนิด W นิดนิดโอ้โห มูมาอันต่อไปครับผม rare mega pack เหมือนเดิมนะ Let's go สเปนอีกแล้ว เอส ที โอ้โห บอค่า บอค่าขาประจำ ผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครบนโลกนี้ไม่เคยเปิดได้บอค่า Team of the Week นะอาราบาวาลา let's go ขอร้อง โอ้ลูคัสบาสเกตอีกแล้วครับผม เหลืออยู่ สาม แพ็คสุดท้ายในวันนี้นะ แปดสิบเอ็ดคูณสอง แปดสิบสามคูณสอง แล้วก็ แปดสิบเจ็ดคูณสอง นะครับทุกคน มา แปดสิบเอ็ดคูณสอง แพ็คแรก promo มายังอะ ยังไม่มี promo ว่ะ สงสัยผมมีแพ็คไม่มากพอ เยอรมันกองหน้าวบวก เฮ้ย มีลุ้นป๊อปเปล่า เอ้ย แปดสิบแปด ป๊อปครับ W แปดสิบเอ็ดคูณสองได้ แปดสิบแปด Big W for me ครับ สวยเลย แปดสิบสี่ ด้วยครับ โอ้โห rate ใช้ได้เลยครับ อย่างนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อยครับ มา แปดสิบสามคูณสองมาเลยครับ ต่อเนื่อง ยังไม่มี promo มาอีกครับ อังกฤษ แอล บี แมน ยู โอ้โห minimum เลยครับ แพ็คแปดสิบเอ็ดแม่งอย่างดี พอมา แปดสิบสามคูณสองแม่งได้ แปดสิบสาม สองใบเลยครับ อี เอ แม่งรีบกด rate กูเลยครับ อย่างไวอ่ะ แล้วซ้ำแม่งหมดเลยครับ โอ้โห แปดสิบเจ็ดคูณสองครับ จากรางวัลเลเวล สามสิบ แพ็คนี้สั่งลาคลิปนี้นะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีกับ promo ใหม่ทีม สอง การ์ดสุด rare อยู่กับเราเพียงแค่ สี่ วันนะ จัดไปครับ let's go แปดสิบเจ็ดคูณสอง โอ้โห ยังธรรมดาเลยอะแล้ว แปดสิบแปด เว้ย ลุ้น double มัน double อยู่แล้วนี่หว่า แปดสิบเก้า เก้าสิบเอ็ดไหม ยังไง ระเบิดไหมระเบิดไหม top form ไหมก่อนปิดคลิป โอซิมเฮนแปดสิบแปด โอ้โห fodder ล้วนฮะ โอเค เจอกันนะครับทุกคน see you โชคดีกับทีม สอง Peace.